ไม่ได้นะคะผู้จัดการ
ครูปุ๋ย
มันไม่ได้จริงๆค่ะไม่ได้ผู้จัดการค่ะ
ผมขอละครูปุ๋ย ผมขอได้ไหม
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
ผมขอได้ไหมครูปุ๋ย
ไม่ได้ค่ะ
ผมขอได้ไหม
ไม่ได้ เนี่ยขึ้นตำแหน่งใหม่ ก็ ให้นั่งทำงานอยู่คนเดียวเขาเลิกหมดแล้วก็ยังให้นั่งทำงานอยู่ ผู้จัดการนี่เป็นอะไรเนี่ย
ครูปุ๋ย มันก็มีแต่ครูปุ๋ยแหละที่ผมไว้เนื้อเชื่อใจ
แต่เนี่ยคนเขาก็กลับหมดแล้วนะคะผู้จัดการทำไมยังให้หนูทำงานอยู่อีกเนี่ย
ก็ รอยคนหมดนี่แหละมันจะได้ งานจะได้เสร็จลุล่วงเข้าใจบ่
ค่ะถ้าผู้จัดการว่าอย่างนั้นหนูก็ต้องทำแหละค่ะ
งานเราเน่ะครูปุ๋ยเป็นคนที่ผมไว้ใจมากที่สุด หลังเฮียเล่ฝากฝังไว้เลย ผมก็เลยให้คุณน่ะอยู่ดึกที่สุด
ค่ะผู้จัดการ บริษัท บริษัทอะไรเนี่ย
ครูปุ๋ย
ค่ะ
ผมว่า มันมืดครูปุ๋ย
แล้ว
มันมืด
แล้วทำไมล่ะคะ
มันมืดไงครูปุ๋ย ผมขอได้ไหม
ขอ
ใช่ครับ
ผู้จัดการมันไม่ได้หรอกค่ะมันไม่ได้มันที่ทำงานนะคะผู้จัดการ ไม่ได้ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้ค่ะ
ครูปุ๋ย มันอยู่แค่เราสองคน
ก็เพราะมันอยู่แค่เรา
แล้วมันก็มืดด้วยมันอยู่แค่เราสองคน
ก็เพราะมันอยู่แค่เราสองคนนี่แหละมันไม่ได้ค่ะมันไม่ได้
ครูปุ๋ยผมขอได้ไหม ผมขอได้ไหม มันอยู่แค่เราสองคนมันไม่มีใครแล้วเนี่ย
มันไม่ได้จริงๆค่ะผู้จัดการ
ครูปุ๋ย
มัน มีกล้องวงจรปิดอะไรขนาดเนี้ยมันทำไม่ได้ค่ะไม่ได้
ครูปุ๋ย
ผู้จัดการมัน หนูไม่คิดเลยว่าผู้จัดการจะเป็นคนแบบเนี้ย ไม่ได้นะคะผู้จัดการ
ครูปุ๋ย
มันไม่ได้จริงๆค่ะไม่ได้ผู้จัดการค่ะ
ผมขอละครูปุ๋ย ผมขอได้ไหม
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
ผมขอได้ไหมครูปุ๋ย
ไม่ได้
ผมขอได้ไหม
ค่ะ ไม่ได้
ผมขอเปิดไฟ ผมขอเปิดไฟมันมืดอยู่เราสองคนมันอันตรายคนจะว่าไม่ดีคุณคิดอะไรเนี่ย
ขอนี่คือ
ผมขอเปิดไฟได้ไหม ผมขอเปิดไฟได้ไหมเพราะว่าเราอยู่กันสองคนมันมืดแล้วมันดึกถ้าเราปิดไฟอย่างเงี้ยคนจะว่าไม่ดีเข้าใจไหม
ก็เข้าใจว่าจะขอ
ผมไม่อย่างนี้หรอก
อุตส่าห์มานั่งโซฟาให้แล้วนะยังไม่เอาอีกโอ้ยบอกซัวเว้ย